สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาคนลัคนาราศีตุลราศีพิจิกและก็ราศีธนูกันนะคะ เป็นคลิปที่วิเคราะห์ดาวพฤหัส ที่จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน เวลาเที่ยง 45 นาทีนะคะ การโคจรของดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ย สำหรับคนลัคนาราศีตุลนั้นก็ถือว่าเข้าสู่เรือนมรณะนั่นเองนะคะ แล้วก็ เจอกับดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เวลาทำอะไรเนี่ยนะคะบางทีเราก็เหมือนกับว่า เราเหนื่อยเราไม่มีตัวช่วยนะคะเรารู้สึกเครียดเรามีความกดดันเพราะว่าดูแล้วดวงดาวเนี่ยก็อาจจะส่งผลส่งอิทธิพลทำให้เราเครียดอยู่นะคะแล้วก็เหนื่อยอยู่เพราะว่ามีทั้งดาวพฤหัส อยู่ในราศีพฤษภดาวราหูอยู่ในราศีมีนแล้วก็ส่งกระแสมาถึงเจ้าชะตาที่ราศีตุลนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองเห็นว่าคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ว่า ถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยคุณจะมีปัญหา เข้ามาแต่คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนมรณะเนี่ย คุณก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะรวมทั้งใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็น่าจะมีแนวทางในการรักษาละนะคะ แล้วก็จะรู้หนทางในการรักษาอาจจะเจอ หมอที่ดีในการรักษาก็ได้ รวมทั้งคุณก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาวิชาความรู้นะคะเกี่ยวกับ ศาสตร์ลี้ลับอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มีแนวทาง มีหนทางที่จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกัน อาจจะได้เรียนรู้ทางจิต วิญญาณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือได้สัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ครูบาอาจารย์นะคะที่เรามองไม่เห็น เราก็สามารถสื่อสารหรือว่าติดต่อ ไหว้พระ กับสิ่งลี้ลับเนี่ยนะคะก็เป็นหนทางที่ดี เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำนะคะ แล้วก็ถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ศาสตร์เหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะ รู้เห็นจริงนะคะแล้วก็ได้ความรู้แปลกๆใหม่ๆที่ดีด้วยอันนี้คือคนลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้ามาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะปุตตะกระดุมพระเข้าสู่ปัตตนิ เจอกระดาวมฤตยู เล็งเจ้าชะตาเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องหน้าที่การงานได้อย่างดีด้วยนะคะส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีรายได้มีลาภผลที่ดีนะคะรวมทั้ง คุณจะมีผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล หนุนหรือว่าชี้นำแนะแนวทางในการ หาเงินหรือ แนะแนวทางทำให้คุณมีรายได้มากขึ้น ชี้อาชีพชี้ เขาเรียกว่า ให้ผลดีต่อคุณนะคะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือการเงิน คนลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีในปีนี้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสให้คุณด้วยนะคะแล้วก็ คืออยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็เล็งเจ้าชะตา ส่งผลส่งอิทธิพลในแง่ดีด้วยแล้วก็มาจากเรือนที่ดีด้วยไม่ได้เรือนเสียนะคะ มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างดีนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีธนู คนลัคนาราศีธนูมองเห็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และ เจ้าเรือนตัวตนของตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนอริ ร่วมกับดาวมฤตยู ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ จะต้องทำงานที่ต้องแก้ไขปัญหา หรือว่ามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการงานของคุณเนี่ยคุณจะมีการแก้ไขได้ดีเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเป็นปีที่เหนื่อยแต่ว่าจะส่งผลดีถ้าคุณ ไม่ย่อท้อนะคะถ้าคุณมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น แล้วคุณแก้ไขปัญหาสิ่งที่คุณเผชิญนะคะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน คุณจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นช่วงจังหวะปีแห่งการแก้ไขนะคะ งานเข้ามาเยอะ ความรุมเร้าเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ จะต้องเข้ามาละ แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ปัญหามาคุณก็จะต้องได้แก้นะคะก็อาจจะได้แก้ไข อาจจะมีแนวทางอาจจะ คิดหนทางได้ออกนะคะว่าจะทำอย่างไรแล้วก็ ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะคลี่คลาย ไปได้ในที่สุด รวมทั้งตัวคุณเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วคุณทำอะไรคุณก็ต้องมีสตินะคะเพราะว่าตัวคุณเองก็อยู่ในเรือนอริเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแก้ไขอย่างเดียวบางทีตัวเราเองก็จะสร้างปัญหาได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าสร้างปัญหา แล้วก็ ปัญหาต่างๆเนี่ย บางทีมันมี เข้ามาเนี่ยนะคะคุณก็ต้องใช้สติรอบคอบ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะให้คิดให้ดีๆแล้วก็ คุณอาจจะหาผู้ช่วยได้ยากหน่อยนะคะแต่ว่าคุณจะมีแนวทาง ถ้าคุณใช้เวลาหน่อย ไม่รีบร้อนนะคะคุณจะแก้ไขทุกอย่างได้ สรุปว่าเป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะก็จบแล้วเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง สำหรับคนลัคนาราศีตุลราศีพิจิกและก็ราศีธนู เพื่อดูเฉพาะดาวพฤหัสดวงเดียวนะคะเราไม่ได้ดูดาวดวงอื่นเลย วิเคราะห์เฉพาะดาวพฤหัสว่าโคจรเข้ามาสู่ราศีนี้แล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ย ในคนลัคนาราศีต่างๆเนี่ย ทั้งนี้ก็อยู่ที่ดาวตั้งรับอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันไปแล้วก็ดาวจรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็สร้างกุศลบ่อยๆนะคะก็จะแคล้วคลาดได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ